สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผมจะมาแนะนำนะครับเป็น Bomb Crypto อันนี้ไม่ได้มาแนะนำเกมนะครับ ไม่ว่าทำเพลงนะครับ ผมมาแนะนำตัวบอทหรือว่าโปรแกรมนะครับที่ใช้ในการ เล่นเล่นเกมตัว Bomb Crypto นี้นะครับ Bomb Crypto เป็น เอ็น เอฟ ที เกมนะครับซึ่งบอทนี้ผมสร้างขึ้นมาเองครับเขียนโปรแกรมขึ้นมาเองกับมือนะครับ ก็จะมาแนะนำให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดตัว บอทขึ้นมาก่อนอ่าหน้าตาบอทก็จะเป็นประมาณนี้โอเค หน้าตานะครับ จี ยู ไอ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี้มีปุ่ม start stop แล้วก็มี wait time next time to run delay time แล้วก็มีข้างล่างนี่เป็น status bar ครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันว่าแต่ละอันเนี่ยมันทำงานยังไงขออนุญาตเข้าเกมก่อน เข้าเกม โอเคเดี๋ยวที่ผมจะสาธิตวิธีใช้ไปด้วยเลยนะครับ อพอมาถึงหน้านี้นะครับ Con Connect Wallet นะครับก็เราก็มาปรับปรับแต่ง ว่าเราต้องการยังไงนะครับ Wait time Wait time เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าตัว ตัวบอทตัวนี้เนี่ยที่ผมสร้างขึ้นมาเป็นบอทแบบ auto click นะครับคือเราจะกำหนดตำแหน่งให้มันว่ามันจะให้มันคลิกตรงไหนบ้างนะครับ กำหนดตำแหน่งเสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะไปคลิกคลิกคลิกให้นะครับโดยที่มันจะทำวนซ้ำไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะปิดโปรแกรม ซึ่งการวนซ้ำไปเรื่อยๆเนี่ยก็ต้องบอกระยะเวลามันใช่ไหมครับว่าจะให้มัน ทำวนซ้ำเนี่ยทุกๆเท่าไหร่ นั่นก็คือ wait time นั่นเองนะครับ wait time ถ้าเราใส่หกสิบ นาทีก็หมายความว่าหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันจะมาวนทำแบบเนี้ยหนึ่งครั้ง นะครับ อ่าแล้วก็ delay time คืออะไร delay time ที่เราต้องใส่ก็คือเป็น อ่าเหมือนกับว่าเวลาเราจะ คลิกจากจุดที่หนึ่งไปคลิกจุดที่สองเนี่ยครับระยะเวลาเนี้ยห่างกันเท่าไหร่ อ่าคลิกจุดที่หนึ่งแล้วให้รอสิบวิแล้วค่อยไปคลิกจุดที่สองนะครับ เราจะต้องใส่เข้าไปด้วยผมตั้ง default ไว้ที่สิบวิเพราะว่าบ้านผมเนี่ยค่อนข้างกากนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาคลิกอะไรเดี๋ยวบางทีมันมีโหลดมีหมุนอะไรเงี้ยครับก็เลย save save ไปเลยสิบวินะครับเพื่อที่ว่ามันจะได้กดไม่พลาดนั่นเองนะครับ ทีนี้การสาธิตเพื่อความรวดเร็วเนี่ยผมอนุญาตขอใส่ wait time ไม่น้อยนะครับขอเป็นห้านาทีก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมัน จะต้องมี process อะไรนิดหน่อยที่ผมต้องอธิบายเพิ่มนะครับ ห้านาทีแล้วก็อันนี้สักสิบวินะครับโอเคพอเราตั้งสองตัวนี้เสร็จปุ๊บเราก็กด start พอ start ปุ๊บเนี่ยมันจะบอกให้ให้ถ้าเราจะเริ่มเริ่มทำงานนะครับเราก็บอกให้กด yes แล้วก็ กดไปที่ control บวกตัว Q นะครับเพื่อเพื่อที่ start บันทึกตำแหน่งเมาส์ อ่าแล้วกด yes นั่นเองนะครับ แล้วกด Ctrl Q มันก็จะขึ้นว่า started คือเริ่มแล้วให้ let's go เลยนะครับ กดโอเคไป ทีนี้ตำแหน่งแรกที่เราจะต้อง ต้องคลิกหรือว่าบันทึกหรือว่าสอนตัวบอทนะครับ สอนมันว่าให้มันไปคลิกตรงไหนบ้างนะครับตำแหน่งแรกคือตัวที่ connect wallet เนี่ยนะ คลิกตรงไหนครับ connect wallet โอเค มันก็จะขึ้นตำแหน่ง x y ขึ้นมา เมื่อสักครู่เรากดโอเคไปปุ๊บ มันก็จะวิ่งไปตำแหน่ง x y นั้น แล้วก็คลิกให้หนึ่งทีนะครับ แล้วก็ไปคลิกตำแหน่งที่สองนะครับ ก็คือตัว sign ของ MetaMask มันก็จะโหลดเข้าไปในเกม นะครับตำแหน่งที่สามนะครับ คือตำแหน่งในเกมที่ตรงโหมดล่าสมบัตินะครับ โอเค ตำแหน่งที่สี่คือตรง กล่องสมบัติของเรานะครับ ตำแหน่งที่ห้าคือปิด ตำแหน่งที่หกนะครับ คือตรง แบ็กกลับตรงนี้นะครับ ก็เจ็ดคือตรงฮีโร่ แปดคือ all ทำงาน all work all นะครับ แล้วก็ ตำแหน่งสุดท้ายคือปิด อ่ะ เก้าตำแหน่งนะครับ ที่เราสอนมัน พอสอนเสร็จปุ๊บมันก็จะวนทำนะครับ ตำแหน่งแรกคือตรงนี้เนาะ เมื่อกี้เมาส์เลื่อนมาแล้วนะครับ connect wallet โอเค connect เสร็จแล้วรอสิบวิไปตำแหน่งที่สองคือตำแหน่งทรายครับ ตรงนี้มันก็จะเลื่อนไปตำแหน่งทราย ตำแหน่งที่สามคือต้องเข้าไปในโหมดล่าสมบัติ รอสิบวินะครับ มันก็จะเข้าไป อ่ะ อ่ะพอเข้ามาในโหมดล่าสมบัติแล้วมันก็จะไปตำแหน่งที่เราคลิกเลือกไว้ก็คือตรงกล่อง กล่องนะครับ พอเปิดอ่ากล่องสมบัติของเราเอง เปิดกล่องสมบัติมาปุ๊บจะขึ้นหน้านี้ โดยมันจะขึ้นหน้านี้นะครับ ค้างไว้เป็นเวลาสองนาทีนะครับ ล่ะพอสองนาทีปุ๊บมันก็จะกดตำแหน่งต่อไปก็คือปิดตรงนี้นะครับ พอปิดเสร็จปุ๊บมันก็จะรออีกสองนาที พอสองนาทีเสร็จปุ๊บมันก็จะไปเปิดหน้านี้ขึ้นมาใหม่ วนซ้ำไปเรื่อยๆแบบนี้ จนกว่าจะถึงเวลาที่เราเวทไว้ หรือที่รอไว้ก็คือเวลาต่อไปของมันคือ อ่า สิบหกนาฬิกาสองนาทีสิบแปดวินะครับ เหตุผลที่จะต้องอ่าเปิดปิดเปิดปิดกล่องสมบัติวนไปอย่างนี้นะเพื่อที่ว่าจะให้ เพื่อที่จะให้อ่าตัวละครหรือว่า ไอ ดี ของเรานะ active อยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะถ้าเกิดมันไม่ active นานๆเนี่ยมันจะเด้งออกนะครับ อ่ามันจะเด้ง ไอ ดี เราเนี่ยจะเด้งออกจากเกมนะครับอ่าพอครบสองนาทีเห็นไหมครับ มันก็จะไปปิด อ่าแล้วมันก็จะรอสองนาทีแล้วก็จะไปเปิดใหม่นะครับ วนไปเรื่อยๆทำแบบนี้นะครับปุ๊บรอสองนาทีปิดสองนาทีปิดวนนี้ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับเพื่อที่ว่าจะจะทำให้มัน active ตลอดเวลาจนกว่าจะถึงเวลา next time to run ก็คือ ห้า นาทีที่เราตั้งไว้ ก็คืออ่ะสิบหกนาฬิกาสองนาที เดี๋ยวเรามาดูนะครับสิบพอถึง สิบหกนาฬิกาสองนาทีแล้ว มันจะไปวนลูป ตามตำแหน่งที่เรา สอนมันไว้ไหม ตำแหน่งต่อไปก็คือกด back กลับใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยวลองดูพอมัน back กลับเราก็จะต้องไปที่ hero แล้วก็ไปตาม sequence นั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเรารอดูนะครับว่ามันมันจะตามไปไหม เอาใกล้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะวนไหม อ่ะเรียบร้อยนะครับ ออกไปแล้ว สองนาทีสิบแปดวิ เมื่อสักครู่นี้มันอ่ามันน่าจะเปิด มีมีหน้าต่างบังมันนะครับ มันก็เลยยังไม่ไป แต่พอพอเราเข้ามาในนี้มันก็จะ รันไปให้นะครับ โอเค ไปที่ all แล้วก็ ปิด อ่า แล้วก็เข้าไปที่โหมด อ่า ไปที่ connect wallet ก่อนนะครับ ไปที่ตำแหน่งแรกคือ connect wallet แล้วก็ไปที่ sign sign นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ไปที่โหมดล่าสมบัติ แล้วก็เปิดกล่องสมบัติ อ่า นะครับ แล้วก็อีกสองนาทีจะปิดกล่องสมบัติ แล้วอีกสองนาทีก็จะเปิดใหม่ ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงเวลา อ่า สิบ อ่า สิบหกนาฬิกาแปดนาทีห้าวินาทีนะครับ มันก็จะ ทำการ วนลูปซ้ำอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวตอนนี้ผมจะลองปล่อยมันรันเลยนะครับ จะไม่ยุ่งกับเมาส์ จะได้เห็นว่ามันทำทำงานยังไงนะครับ ว่าเราไม่ยุ่งกับเมาส์เลย เดี๋ยวไปดูนะครับ อ่ะก็เรียบร้อยนะครับ น้องมาตามนัดนะครับ ก็ ก็รันตามตามตามโปรแกรมที่เราตั้งไว้ทั้งหมดนะ อ่า ก็แบบนี้เราก็เปิดรันได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับสำหรับท่านที่ยังต้องการการหลับการนอนอยู่ ไม่ต้องมานั่งกดเอง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ถ้ามีโปรแกรมอ่าบอทของผมนี้ก็ เปิดทิ้งไว้ครับ รันได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสบายๆเลยนะครับ เอาเวลาไปทำอย่างอื่นครับไม่ต้องมานั่งเฝ้าจอกันนะครับ ก็ ท่านใดที่สนใจครับสำหรับบอทที่ผมพัฒนาเองขึ้นมานี้นะครับ ไทยทำไทยใช้ครับ ก็ ขออนุญาตนะครับ มีสองราคาด้วยกันครับ ราคาแรกก็คือ จะเป็นโปรแกรมนะครับ เต็มโปรแกรมก็คือจะได้โปรแกรมไปใช้งาน เลยนะครับ โดย โดยก็ได้โปรแกรมอย่างเดียวนะครับ เอาไปใช้ ก็สามารถเอาไปใช้งานกันได้ โดยวิธีที่ก็ตามคลิป ส่วนราคาที่สองหรือว่าเรทที่สองเนี่ยจะ ท่านก็จะได้โปรแกรมนี้เหมือนกันนะครับ บวกกับ สอนด้วยครับ สอนทำตัวบอทนี้ด้วยได้สคริปต์ไปแล้วก็ผมก็จะเปิดเป็น ห้องออนไลน์นะครับ ห้องละห้าคนรอบละรอบละห้าท่านนะ แล้วก็จะจะสอน ว่า ทำยังไงนะครับทำแบบนี้นะครับทำยังไง สำหรับผู้ที่สนใจที่อยากจะสร้างบอทหรือว่า เอาไปใช้ในเกมอื่นๆด้วย หรือว่าจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันใช้ในการทำงานได้หมดเลยนะครับ อ่าก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับ ท่านที่สนใจนะครับ ก็ สามารถดูได้ที่ description นะครับ ผมก็จะ ติดต่อผมมาได้ที่ description นะครับ ก็จะมี contact ในการ คุยกันว่า เราเราจะยังไงนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ตัวโปรแกรมนี้ นั่นเองนะครับ ผู้ที่ ได้โปรแกรมของผมไปนะครับ ก็ จะมีช่องทางติดต่อกันนะครับ เอาไว้ report หรือว่าเผื่อมีปัญหาอะไรหรืออยากพูดคุยอะไรกับ ทางผู้พัฒนา เรียกว่าผู้พัฒนา ตัวบอทโปรแกรมแล้วกันนะครับ ที่ตัวบอทเนี่ยจะมีเมนู Help เราคลิกเข้าไปเนี่ยมันจะมี Contact Me นะครับ ลองคลิก Contact Me ปุ๊บ อ่ามันก็จะขึ้น Contact ของผมนะครับ ก็ ก็จะเป็น Contact ส่วนตัวนะครับ ทั้งส่วนตัวทั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถ ติดต่อเข้ามา report ปัญหาหรือว่าพูดคุยกันได้นะครับ ตรงนี้ก็ขอสงวนสิทธิ์สำหรับ ผู้ที่เป็น ลูกค้าผมเพราะงั้นนะครับ ก็ในคลิปนี้ก็ขอเบลอเบลอไว้ก่อนนะครับสำหรับ Contact นะครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องกลัวครับว่าจะติดต่อผมไม่ได้หรือว่าอะไรเงี้ยนะครับ พอฟังมาถึงตรงนี้นะครับบางท่านอาจจะมีคำถามว่าอ่าแล้วถ้าผมมีหลายจอเนี่ย ผมจะทำยังไงนะครับ ในเมื่ออ่าหนึ่งหนึ่งหน้าต่างบอทเนี่ยสามารถ control ได้แค่หน้าจอเดียวนะครับ ก็คำตอบก็คือ <laughs> เราก็ทำการ Copy มานะครับ สมมติเรามีอันนี้หนึ่งอันนะครับ เราก็ Copy แล้วก็วางนะครับ เนี่ยให้มันเป็นสองไฟล์แบบนี้นะครับ แล้วเราก็เปิดขึ้นมาได้เลยอีกอันหนึ่ง เนี่ยนะครับ ทีนี้ เราจะมีกี่หน้าจอก็ก็ตามนั้นเลยครับ ก็กดไล่สอนมันไปนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เสียสละเวลามาดูแล้วก็หวังว่า เราจะร่ำรวยไปด้วยกันนะครับ จากเกมนี้นะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ